NISSAN NAVARA NP300 2.5E ปี 2018 เครื่อง VGS Turbo ครับ แรงประหยัดน้ำมันตัวนี้มากับสีนิยมสีส้ม คันนี้ได้ปีใหม่มากๆครับ ปี 2018 ตัว Navara ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังด้วยครับ ติดมากับโรงงานครับ ยิ่งใกล้ๆยิ่งสวยครับ สีสวยมาก มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ท โอ้สตาร์ทติดเครื่องนิ่มมากครับ ภายในสวย แคปใหญ่เปิดได้ นี่คือจุดเด่น ของตัว Navara คือแคปจะกว้างใหญ่มาก มาดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้รถสวย ตะเข็บเดิม น็อตเดิม โอ้ เครื่องใหม่มากๆ น็อตไม่ขยับเลยครับ สวยใส อันนี้สวยกำเนิดเลย โอเค ก็ขอฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดโอนจองได้เลยครับ ขอบคุณครับ